มีงานเพลงนี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่
ไร ตอนนี้หญิงตอบไม่ได้จริงๆเลยค่ะแต่ว่าสำหรับตัวหญิงนะตอนนี้นะถ้าถามใจหญิงอะ ตอนนี้หญิงยังไม่อยากทำแล้วอะคือหญิงรู้สึกว่าการทำงานที่มันมันไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเสียเวลาแล้วก็เสียโฟกัสเวลาหญิงทำงานอะไรหญิงโฟกัสดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทุ่มเทกับมันไปมากแล้ว แล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้อย่างเงี้ยแล้วเราเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้นั้นมาโฟกัสกับเรื่องอื่นละใช่
โปรเจกต์ต่างประเทศอื่นๆยังมี
ตอนนี้ก็ที่จะมีก็มีภาพยนตร์ลูแปงจะเข้าโรงภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นค่ะเดือนสิงหานี้
งานที่นี่นะครับเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็มีละครนะคะของช่องสามนะคะก็เป็นเลือดหงเลือดมังกรเสือสิงห์กระทิงเลือดหงส์ก็น่าจะได้ชมกันปลายปีแล้วก็สุดแค้นแสนรักแล้วก็มีละครจ่ออีกหลายเรื่องอยู่ที่ที่เราตกลงไปบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้อยากจะหาสังกัดแบบโกอินเตอร์เบาๆบ้างไหมคะสำหรับงานหนังเอง
ไม่เลยค่ะหญิงรู้สึกว่างานหนังหญิงหญิงเองหญิงมีคนดูแลอยู่แล้วในสังกัดที่หญิงได้คุยไปกับทางนิวยอร์กเมื่อปีที่แล้วเขาก็ยังส่งงานส่งบทส่งอะไรให้เราอยู่นะคะก็มีการ casting ปกติก็ จริงๆการทำงานหนังมันก็ง่ายกว่าเพราะว่าถ้ามันถ้ามันทำแค่สามเดือนมันก็เหมือนกับใช้เวลาไม่นานแต่การการทำเพลงมันมันยากมันใช้เวลามันต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ย หญิงก็ต้องยอมรับตัวเองว่าในในความเป็นหญิงนะหญิงรู้สึกว่าหญิงไม่ได้เก่งขนาดนั้นในความรู้สึกหญิงนะแล้วก็เราไม่ได้เริ่มมาเหมือนกับแบบอย่างศิลปินนักร้องเมืองนอกอย่างบิยองเซ่หรือใครเนี่ยเขาเริ่มมาตั้งแต่เด็กเวทีเขาใหญ่มาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เรา เราก็สามสิบแล้วอะบางทีเราก็ต้องหันกลับมามองความเป็นจริงว่าเฮ้ย เราทำได้หรือเปล่าด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นว่าช่วงนี้หญิงหญิงอาจจะแบบทำหลายอย่างซะจนมีธุรกิจของตัวเองด้วยมันก็เลยเหมือนกับโฟกัสของหญิงมันหันเหไปอีกทางนึงอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่กับปัจจุบันดีกว่าอะไรทำให้ไม่เหนื่อยเกินไปแล้วก็มีความสุขกับมัน
แต่ถ้าเกิดว่ามีที่อื่นๆสังกัดอื่นๆมาติดต่อให้เกี่ยวกับงานเพลงเราจะยินดีรับไหมคะ
ก็ยินดีนะยินดีเพราะว่าเรื่องของเพลงก็เป็นเรื่องที่เรารักมากที่สุดนะคะเพียงแต่ว่าโอกาสมันคงยังยังไม่ใช่ตอนนี้อะไรเงี้ย
แม่กล้องนี้นะคะ
ไม่ได้หิวน้ำเลยหิวน้ำ
ค่ะก็อย่างที่สาวยายาหญิงเธอบอกนะคะสำหรับสัญญาค่ายเพลงที่ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้นะคะยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่ะฮะ
ก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยสาวยายาหญิงเนี่ยนะคะคิดว่าเวลาที่ทำงานอะไรแล้วรู้สึกไม่โปร่งใสเนี่ยมันไม่เป็นตามไปข้ออ่าไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะคะก็เลยไม่มีความสบายใจที่อยากจะทำก็เลยได้ยกเลิกสัญญาอันนี้ไปนั่นเองค่ะสำหรับโปรเจกต์ด้านอื่นๆในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีภาพยนตร์เรื่องลูแปงก็เรียกได้ว่าจะเข้าฉายเดือนสิงหาคมนี้แล้วที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะส่วนผลงานในไทยนะคะตอนนี้ก็จะมีละครเลือดมังกรทางช่องสามเรียกได้ว่าจะได้ชมกันปลายปีนี้แล้วก็ยังมีละครเรื่องสุดแสอ่าสุดแค้นแสนรักแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจ่อลงคิวอ่าจ่อลงจออยู่นั่นเองค่ะสำหรับงานหนังในต่างประเทศเนี่ยก็มีอ่าไปแคสอยู่บ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมานั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะก็เรียกว่าต้องรอดูกันต่อไปนะสำหรับสาวย่าหญิงของเรานะคะมาต่ออีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าค่ะที่ไปร่วมงานในครั้งนี้นะคะสำหรับหนุ่มเอสกันตพงศ์ของเราเจอตัวหนุ่มเอสครั้งนี้ก็เลยต้องขออัปเดตเกี่ยวกับข่าวข่าวนะคะว่าจริงหรือไม่คะที่
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปก่อนว่ามีการวางตัวไว้ว่าในละครคาดเชือกเนี่ยจะให้หนุ่มเอสกันตพงศ์ของเราเนี่ย
อือฮึ
เป็นพระเอก แต่ว่าไงมันกลับเปลี่ยนสลับปรับเป็นงั้นกลายเป็นหนุ่มมิกเข้าไปเสียบแทน
ค่ะ
อันเนี้ยหนุ่มเอสเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่าคะแล้วได้คุยกับมิกบ้างหรือเปล่านะคะเกี่ยวกับเรื่องข่าวที่มันออกมา
เออ ค่ะ
กลัวไหมว่าคนเนี่ยจะจับโยงให้เราเนี่ยไปเกาเหลากันโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวค่ะแล้วก็ถามถึงเรื่องหัวใจเนี่ยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโสดอยู่หรือเปล่าปิดตัวเองไหมและเห็นบอกว่ามีคนที่คุยแล้วอยู่นอกวงการอันนี้ใช่หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มเอสกันตพงศ์เขาตอบค่ะ
อือฮึ ค่ะ
เอสค่ะขอถามถึงละครเรื่องคาบเชือกหน่อยค่ะตอนแรกเห็นผู้ใหญ่บอกว่าวางตัวเป็นเราแต่ทีนี้มีน้องมิกมาเสียบแทนเรารู้เรื่องไหมคะ
ครับ ครับ อันนี้ผมไม่ทราบเลยจริงๆครับผมเชื่อว่าผู้ใหญ่เป็นคงเป็นทางที่ผู้ใหญ่คุยกันมาครับ
คือก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่ไม่ได้มาคุยกับเราแต่ว่าวางตัวเราไว้
เอ่อน่าจะเป็นทางผู้ใหญ่คุยกันครับ
แต่เอสรู้ไหมคะแต่เอสได้รู้ไหม
ครับ เอ่อได้ยินมาครับมีแฟนคลับถามมาเหมือนกันครับโดยปกติก็คงเหมือนละครทุกเรื่องที่เอ่อก่อนจะ on air ก็จะมีข่าวออกมาต่างๆตามกระแสต่างๆแต่ว่า final จริงๆก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ final ครับ
ได้คุยกับน้องมิกไหมคะ
เอ่อยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยครับแต่คงไม่ไม่ไม่มีอะไรกันครับระหว่างผมกับน้องไม่มีอะไรแล้วก็กับทางช่องก็ไม่ได้มีอะไรครับเป็นการวางตัวของผู้ใหญ่ตามปกติครับ
กลัวไหมคะว่าคนจะโยงไปเกาเหลากัน
โอ้ไม่เลยครับ <laughs> ไม่ครับกับน้องมิกนี่เคยร่วมงานละครเรื่องแรกของผมก็เล่นกับน้องมิกครับแล้วก็อยากร่วมงานกันอีกครับก็ไม่ได้เจอกันมาตั้งเป็นสองปีได้แล้วมั้งครับ
เสียดายไหมคะไม่ได้เล่นคาบเชือก
เอ่อผมว่าผู้ใหญ่
โดยส่วนตัวเรา
ผู้ใหญ่ก็วางเราละครตามความเหมาะสมให้เราอยู่แล้วครับผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาผมมาอย่างต่อเนื่อง ครับผม
ทางช่องมีงานอะไรอีกครับหลังจากสองเรื่องนี้
เอ่อก็ตอนนี้มีเรื่องพราวครับมีเรื่องพราว
ถ้าเชื่อไม่ได้เล่นแล้ว
ครับมีเรื่องพราวเรื่องเดียวครับ ใช่ครับ
งาน
ถ่ายบงถ่ายแบบมีติดต่อบ้างไหมเอ่ย
เอ่อตอนนี้มีถ่ายแมก magazine ครับที่กำลังคุยกันอยู่ครับ
เป็นแนวไหนอะไรยังไงคะ
เอ่อแนวคงไม่เซ็กซี่นะครับไม่แน่ใจ <laughs> เห็นถอดเสื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะคงไม่เนอะคงคงไม่ครับคงไม่
อัปเดตเรื่องหัวใจเราหน่อยเป็นไงช่วงนี้
โสดสนิทครับ
จริงเป็นไงครับเอสนานไม่ได้เอสไม่ได้มีข่าว
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทำแต่งานมั้งครับไม่ได้ปิดครับเรียกไม่ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการที่จะไปแสวงหาแต่เรียกว่าปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติและโอกาสดีกว่าคือถ้าสมมติว่าเข้ามาในจังหวะที่ทุกอย่าง เอ่อมันลงตัวเคมีเข้ากันคุยกันรู้เรื่องก็ผมก็พร้อมเปิดใจที่เราจะมีมีความสัมพันธ์หรือศึกษาดูใจกับใครครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่ายังไม่เจอ
ก็เอ่อเรียกว่ายัง เรียกว่าตัวเองทำให้ยังไม่เจอ <laughs> เพราะตัวเองทำให้ยังไม่เจอ
ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าปิดตัว
ครับ
แสดงว่าปิดตัวเอง
เอง
ไม่มีเวลา
ไม่ไม่ปิดครับความจริงก็อยากมีเวลาจะเจอเหมือนกันนะครับ <laughs> ความจริงก็ก็มีคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแต่ก็ด้วยความที่ผมบอกว่าเราเราทำงานซะส่วนใหญ่
คิดว่าคุยนี่นอกหรือในวงการ
เอ่อ ก็ <laughs> ก็
อ่าอ่า
ที่ว่าคุยนี่นอกหรือในวงการ
เอ่อนอกหรือเปล่านอกครับ
คุยมานานยังคะคุยมานานยัง
นี่คือคุยคนเดียวเลย
ก็ความจริงเรียกว่าคุยไหม อย่างที่บอกครับว่าผมค่อนข้างจะคุยกับใครเนี่ยเราใช้เวลานาน เอ่อสักพักครับ <laughs> ครับ
กี่เดือนคะ
เดือนสองเดือนได้อะไรประมาณนี้แหละครับ
ดูแลฟุตเรื่องฟุตบอลอะไรอย่างงี้ด้วยกันหรือเปล่า
คือนอกจากธุรกิจผมทำด้านอสังหาด้วยครับแล้วก็มีด้านที่เป็นงานการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอคนในในหลากหลายแวดวง
เขาเรียกว่าเขาเป็นนักธุรกิจสาวได้เลยปะคะ
อ่าครับ
โอเคป่ะพี่เต๋า
ค่ะ
ได้ยังได้ยังจะถ่ายภาพแล้ว
ก็อย่างที่หนุ่มเอสเขาบอกนะคะข่าวที่ว่าหนุ่มมิกนะคะมาเสียบละครคาดเชือดแทนเขาเนี่ยถามว่าเขารู้เรื่องนี้บ้างไหมเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ทราบจริงๆเลยนะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ผู้ใหญ่นะคะว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะคุยกันว่าอย่างไรนะคะแล้วส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับมิกถึงข่าวนี้หรือยังเขาก็บอกว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับมิกเหมือนกันครับระหว่างผมกับมิกเนี่ยนะคะไม่มีอะไรกันครับแล้วอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยนะคะเป็นช่องเดียวกันอยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปทุกอย่างอยู่ที่ผู้ใหญ่เป็นการวางตัวถ้าผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมก็ต้องว่าไปตามนั้นค่ะกลัวไหมว่าคนเนี่ยจะโยงให้เราเนี่ยไปเกาเหลากันหนุ่มเอสบอกเลยค่ะว่าไม่ครับผมกับน้องมิกเนี่ยนะคะเคยร่วมงานกันอยากร่วมงานกันอีกแล้วก็ไม่ร่วมงานกันมานานถึงสองปีแล้วไม่น่าจะเป็นข่าวให้ต้องมาเป็นเรื่องเกาเหลากันนะคะอ่ะเรื่องของหัวใจบ้างถามว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างปิดกั้นตัวเองหรือเปล่านะคะหนุ่มเอสกันตพงศ์บอกว่าโสดสนิทครับทำแต่งานครับไม่มีเวลาคุยกับใครแล้วก็ไม่ได้ปิดบังด้วยครับและไม่ต้องการแสดงอะไรว่าแสวงหาปล่อยให้มันไปเป็นตามธรรมชาติคือถ้ามันเจอคนที่ใช่มันก็ใช่อ้าวแล้วที่มันมีข่าวมาว่าหนุ่มเอสกำลังคุยกับสาวนอกวงการแถมยังเป็นนักธุรกิจสาวอีกด้วยหนุ่มเอสบอกว่าใช่ครับเป็นคนนอกวงการครับเป็นนักธุรกิจสาวครับนะแต่ถามว่าคุยแบบว่าจะเป็นแฟนหรือไม่เขาบอกว่ายอมรับว่าคุยคุยกันได้ประมาณ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นแฟน
อืม
คือเรียกง่ายๆว่าคุยกันเฉยๆ
ค่ะ
ศึกษาดูใจกันเฉยๆส่วนเรื่องของอนาคตอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติถ้ามันใช่มันก็คือใช่นั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ